สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพนพรหมญาณนะคะ เรามาดูกันว่า รีแอคชั่น ต่อไปของเขาที่จะกระทำต่อคุณคืออะไรนะคะ <coughs> ดูผู้ที่เข้ามาชม Random ก่อน ตัวคุณนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่ง แล้วก็ใช้ในเรื่องราวของสติมาก ไม่ทำอะไรด้วยอารมณ์ความรู้สึกเป็นที่ตั้ง แต่ก่อนเนี้ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าใจร้อน โมโหร้าย อยากทำอะไรต้องทำให้ได้เดี๋ยวนั้น ขณะนั้นไม่มีการรอคอย แล้วพอไม่ได้อะไรดั่งใจจะออกแนวเป็นแบบตีอกชกหัวอยู่ในใจ อืม อาจจะเป็นคนเอาแต่ใจในระดับหนึ่งอะนะ แต่พอมาณตอนนี้เนี่ย รู้ เริ่มรู้แล้วว่าการที่ไม่รอคอยการใจร้อนอะ มันมีแต่ในเรื่องราวของความไม่สบายใจ ความเสียหายในความหมายคือ ถ้าเกิด Chariot เนี่ยใช่ไหม การขับรถ ขับเรือหรืออะไรอะ มันเป็นคำพ่วงคุณอาจจะไม่ได้ขับเรือแหละ <laughs> พระอรุณเทพบุตรอะ คือคล้ายๆกับ Chariot อะ ก็คือจะใจร้อน ขับแบบความเร็วสูงอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดในเรื่องที่มันไม่ควรเกิด อาจจะเคยมีนะ แล้วมาเดี๋ยวนี้ก็เลยรู้สึกว่าใจเย็นลงหน่อย มันน่าจะมีอะไรที่ดีขึ้นแหละ เลยกลายเป็นนี่ไง พระแม่ธรณีบีบมวยผม ก็คือถ้าเปรียบเทียบอันเนี้ยก็เหมือนกับชาวธาตุไฟแหละ เป็นคนธาตุไฟใจร้อนอยู่แล้วโดยพื้นฐาน แต่รู้ว่ามันไม่ดีก็เลยปรับพลังงานให้มาเป็นธาตุน้ำ คนเราปรับพลังงานได้นะ ธาตุอ่ะมันไม่ตายตัว อืม แล้วก็เลยทำให้ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเริ่มดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆ การเงินการทองก็เข้ามา การพูดการจาก็มีความไพเราะมากขึ้น แต่ก่อนอาจจะพูดแบบห้วนๆ หรือพูดไม่ได้รักษาน้ำใจใครอ่ะ เนี่ย เอาแต่ความรวดเร็ว เอาแต่ความเข้าใจมันไม่ได้อ่ะ ตอนเนี้ยก็เลยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะโอเคกับชีวิตมากๆแล้ว แต่แล้วว่าเหงานั่นน่ะ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวไปดูความรู้สึกในใจของคุณในช่วงเวลาเนี่ย คุณคิดยังไง คุณจะทำอะไร คุณน่ะติดบ่วง บ่วงความรู้สึก อยากจะไปให้พ้นๆจากความรู้สึกเนี้ยกับเขาคนเนี้ย คนที่คุณดิวอยู่อ่ะ เพราะว่ามันเหมือนจะดี แล้วมันก็กลับไปณจุดเดิมอีก เริ่มต้นใหม่เสมอ ไม่ได้ไปต่อข้างหน้าเลยอ่ะ ด้วยความที่ว่าคุณมองว่าถ้าความรักอ่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องซับซ้อนขนาดนั้น แค่มีใจที่ตรงกันน่ะ รักกันน่ะ มันก็น่าที่จะเพียงพอ นี่คือสิ่งที่คุณคิด แล้วคุณก็จะกระทำนะคะ แล้ว อีกกรณีหนึ่งคือถ้ามันยุ่งยากมากนะ คุณจะเลือกในเรื่องราวของพ่อพิฆเนศนั่นก็คือ ความสุขแบบสันโดษ <laughs> คือไม่ต้องมีใครก็ได้ไหม ถ้ามันยุ่งยากมากนะกับความรักที่ฉันจะต้องได้มาด้วยการที่จะต้องแลกกับความเป็นตัวตนหรอ จะต้องคอยแชทหนักขวาหรอ จะต้องไปแข่งกับใครหรอ ไม่เอาอะ ไม่ ไม่ ถ้าเขาจะใช่คู่เราหรือเราจะเจอความรักที่ดีอะ ขอให้เข้ามาในรูปแบบเนี้ย คือเข้ามาใกล้ชิดกันมาอยู่กันแบบใจตรงกันน่ะ ไม่ต้องให้เราต้องพยายามเยอะได้ไหม อย่างนั้นน่ะมันแลว่าเราอะเป็นฝ่ายที่ต้องการฝ่ายเดียว เขาอาจจะไม่ต้องการเหนื่อย แล้วมันก็อาจจะไม่ถาวร มาอยู่ได้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่าที่เราอะจะทำให้กับเขาได้ ซึ่งบางคนคุณก็กลัวว่าเข้ามาด้วยเรื่องผลประโยชน์หรือเปล่า แต่ตอนนี้เข้าใจว่าตัวคุณอะเปิดกว้างแล้วว่าความรักอะขอให้เป็นความรักคุณไม่ได้กีดกั้นแล้วว่าจะต้องเป็นเพศตรงข้าม จะเป็นเพศเดียวกันก็ได้หรืออะไรก็ได้ ความรักคือความรักอะได้ทุกรูปแบบตอนเนี้ยคุณไม่ได้ยึดติดขนาดนั้นสำหรับบางคนนะ คนไหนไม่เป็นก็ไม่ต้องเกี่ยวข้องนะคะ แล้วถ้าใครที่คุณไม่ชอบอะต่อให้มาจีบมาทำอะไรเยอะอะคุณก็ไม่เอา คุณมีความรู้สึกว่าออกไปเถอะอย่าเข้ามาเลย ถ้าฉันชอบอะเดี๋ยวฉันจะส่งทรายเอง อืม เพราะที่ผ่านมาเข้าใจว่าตัวคุณอะไม่ใช่ว่าไม่เคยมีแฟนหรือไม่มีคนชอบ เพราะคุณเป็นถึงเนี่ยรจนาเลยนะ คือมีความน่ารักอะ ถ้าเปรียบฝั่งเนี้ยนะ คุณไปสลับกับฝั่งเอาเอง จะมานั่งอ่านสองฝั่งคงไม่ไหว แล้วฝั่งนี้เอาผู้หญิงเป็นหลักแล้วกัน แต่ถ้าคนฟังอะเป็นผู้ชาย เขาก็จะเป็นผู้หญิงนั่นแหละ ถูกไหมอืม คุณมองว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ แต่ที่ผ่านมามันไม่ตรงสเปคไม่ตรงใจเลยอะ list ของคุณก็ไม่ได้สูงเวอร์วังอลังการขนาดนั้นน่ะ แต่เข้ามาแล้วมาเป็นแบบเนี่ยก็ลอกก็ติกแล้วก็ไม่มั่นคง ไม่น่าไว้วางใจ ก็เลยปัดตกให้เป็นแค่เพื่อนหรือคนคุยหรือไม่คุยเลย เพราะรู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากฝืนความรู้สึกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูคนในใจของคุณหรือคนที่คุณดิวอยู่อะลักษณะเขาเป็นยังไงนะคะ นี่เลยองอาจมาก <laughs> พระพิรุณ บ้างานอะ ไม่ค่อยได้สนใจความรัก ก็ต้องบอกแบบนั้นน่ะ สนใจการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาตัวตนไปสู่จุดที่เขาวางเอาไว้อะ ไม่ว่าจะเป็นในระดับไหนอะ คนคนนี้ เขาไม่ได้อ่อนไหวกับความรักขนาดนั้นน่ะ คือมีก็ได้ มีแล้วก็วางไว้ตรงนั้นน่ะ เข้าใจแล้วว่ารัก แล้วเขาก็มุ่งหน้าในการทำมาหากิน การสร้างตัวตนของเขาในสื่อออนไลน์ หรือสื่อโซเชียล หรือในที่ทำงานของเขาอะ อืม เขาระมัดระวังมาก เขากลัว กลัวกับความรักที่ไม่จริงจัง กลัวเข้ามาแล้วก็มาทำให้เขาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เกิดความรู้สึกอยากหนี อยากถอย เหมือนกับที่ผ่านมานะ เข้าใจว่าเขาไปเจอความรักที่เป็นแบบเหมือนจะดี อยู่กันด้วยความเข้าใจ แต่พอเปิดใจให้เข้ามาในชีวิตแล้วก็ตามอย่างนั้นน่ะ เหมือนนางยักษ์อะ ตามจิกอยู่นั่นแหละ คือไม่มีความไว้วางใจกันเลย จนเขาเสียความเป็นตัวตน ต้องไปนั่งเป่าขลุ่ยหน้าเขาพระสุเมรุแบบนั้นน่ะ จนอยากกลับมาใช้ความโสดอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าเขามองว่า ถ้ามีความรักแล้วใช่ไหม มันมีความสุขอะ ใครก็อยากมี แต่ถ้ามีแล้วมันทำให้เขาไม่มีอิสระของความเป็นตัวเขาที่จะคิดจะทำอะไรอะ เออ ไม่ ไม่อยากทำร้ายจิตใจใครไม่มีก็ได้ เพราะเขามองว่า ถ้าเขามีความรักคนคนนั้นน่ะจะต้อง support อารมณ์ความรู้สึกเขาได้ ให้ความสุขเขา ไม่ใช่มาให้เรื่องความทุกข์ใจหรือมาสร้างดราม่าประเด็นกลับมาก็มาถาม หายไปไหน แชทไปตั้งหลายชั่วโมงไม่ตอบกลับ ทำอะไรมาอย่างเงี้ย ต้องมานั่งรายงานในเรื่องปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ไหวไง เขาต้องการแบบ เออ ถึงเวลารักกัน มีเวลาให้ในวันหยุด หรือพูดคุยกันรู้เรื่องแล้ว เข้าใจแล้ว ต่างคนก็ไปต่างทำงานทำหน้าที่พัฒนาตัวตน อย่างเงี้ย แล้วถ้ามีปัญหามีอะไรกันก็พูดคุยกัน คอย support อารมณ์ความรู้สึกซึ่งกันและกัน แต่ถ้ามีแล้วมันตรงกันข้ามอ่ะ เขาอยู่คนเดียวได้นะ แล้วเขาก็ support ความรู้สึกของเขาเองได้ ตอนนี้ตัวเขาอ่ะต้องการมากเลยในเรื่องราวของการพัฒนาตัวเองไปในจุดที่มั่นคงแล้วก็มั่นคงมากๆ เขาเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่นิ่งนะ ชอบเดินทางไปนู่นไปนี่ ชอบพัฒนาตัวเองอ่ะ ไม่ว่าเขาจะมองสื่อโซเชียลหรืออะไรอ่ะ เขามองในรูปแบบของการ ที่จะต้องมีประโยชน์ ไม่ใช่ไปเล่นแบบไปต้อคนนู้นต้อคนนี้ ไม่ เพราะเขาต้องการคนที่จะมาเป็นคู่แท้ เขาต้องการพบเจอคู่แท้เท่านั้น ก็คือพระรามกับนางสีดา ที่มีความรักกันมาเนิ่นนาน ไม่ว่ากี่ภพกี่ชาติใช่ไหม ความซื่อสัตย์ การให้ความรักแบบ ที่คนรักพึงกระทำให้แก่กันและกันนะ ไม่ล่วงเกิน ไม่พูดกล่าวร้าย ไม่พูดจาด้วยคำหยาบคาย ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ดูแลปฏิบัติพัดวี ในเวลายามค่ำคืนหรืออะไรแบบนั้นน่ะ เออ เห็นเขาอะเป็นคนเหมือนกับหัวสมัยใหม่นะ แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังมีความรักขนบธรรมเนียมประเพณีความถูกต้องอยู่นะว่าไป อืม แล้วเขารู้สึกจากคุณไง เออ เขามองคุณดีอ่ะ เขามองว่าคุณเป็นแบบพระแม่ปาราวดี นั่นคือเป็นแม่ของลูก เป็นพลังงานของความดูแลเอาใจใส่ เขาอยากได้ไหม อยากได้สิ เนี่ยพ่อพิฆเนศเขาอยากมาเป็นลูกคุณน่ะ <laughs> ไม่ใช่ เขาอยากได้รับการดูแลจากคุณน่ะ อืม เขาสายบุญนะ พ่อศิวะก็มา เขาเป็นเสมือนครูบาอาจารย์เปล่า ชอบให้ความรู้ ชอบให้การแนะนำ เป็นผู้ให้ เป็นคนจิตใจดี เขารู้สึกไงกับคุณอีก เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์อันเนี้ย เขาไม่รู้หรอกว่ามันจะดีหรือว่ามันไม่ดี แต่ที่รู้มันจะไม่เหมือนเดิม นั่นแสดงว่าดาวพระเสาร์อะ เทพพระเสาร์แต่ก่อนเขาเคยเจอความทุกข์จากความรักมา เจอความรักที่ไม่ดีมา อืม เขาก็เลยใช้ตัวเองในการทำงาน การเก็บตัวเองอยู่ในพื้นที่เซฟโซนแบบพระเทวฤาษีอะ เห็นป่ะ ร่ำเรียนวิชาหรือมุ่งพัฒนาตัวตน ศักยภาพอยู่กับตัวเองได้ ตอบคำถามตัวเองโดยการนั่งสมาธิ ใช้ความนิ่ง ใช้ความมั่นคงของจิตใจในการเดินหน้าหน้าที่ของตัวเอง แต่บางครั้งอารมณ์ของเขาก็วูบวูบวาบวาบนะ ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ ร้อนร้อนหนาวหนาว <laughs> แบบพระพายนั่นคือ เดี๋ยวก็อยากอยู่คนเดียว เดี๋ยวก็อยากมีใครสักคน เดี๋ยวก็อยากอยู่คนเดียว เดี๋ยวก็ไม่อยากยุ่งกับใคร เออ อารมณ์เขายังแปรปรวน และบางครั้งก็ออกแนวเป็นเด็ก ไม่ต้องมายุ่งเยอะได้ไหมอ่ะ อยากใช้ชีวิตแบบเป็นเด็กอ่ะ ตื่นมาก็กินนอนเล่นเที่ยวบางครั้งเกเรแบบนั้นเลยนะ แต่ถ้าถึงเวลางานอ่ะ ก็คือซื่อตรง <laughs> ซื่อตรง ชัดเจนแบบเทพบุตรยุติธรรมอ่ะ อย่าเลยนะ ใครยืนไม่ตรงอ่ะ ตีขาเดี้ยงเลย คาบไม้บรรทัด ไม่ใช่ เขาแบบใครอย่ามาพูดเล่นกับเขาในเรื่องราวที่มันไม่สมควรอ่ะ แล้วในเรื่องของการทำงานจะเป๊ะมากเลย นั่นคือจะไม่มีเรื่องใต้โต๊ะบนโต๊ะใต้เตียงอะไรอย่างเงี้ย ได้เท่าไหนเท่านั้นตามผลงาน ไม่คิดโดยทางลัด แล้วถ้ามีความรักอ่ะ ก็ต้องการคนรักที่ซื่อตรง อย่าคบซ้อน อย่าทำอะไรแบบเขาเป็นเพียงตัวเลือก หรือทำอะไรที่ทำให้เขาอ่ะไม่มั่นใจ เขาสามารถตัด ตัดได้เลย ไม่มีความอะไรอาวรณ์ถ้าเขามั่นใจว่าเขากำลังถูกหลอกหรืออะไรแบบเนี้ย นี่ไง เขามีทั้งข้อดีแล้วก็ คนเรามันไม่ได้ดีกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ข้อดุร้าย ความดุร้ายของเขาก็มี ไม่น่ากลัวขนาดนั้นหรอก หมายถึงความชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองไม่ดีตัด เหมือนแลว่าจะดุจะโหดใช่ไหม ไม่หรอก เพราะเขาไม่อยากให้เชื้อนั้นนะเข้ามาในร่างกายของเขาเนี่ย ยังไม่หายดีสักเท่าไหร่ เขาต้องการพระแม่โพสพนั่นคือผู้หญิงที่เพียบพร้อมแหละ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องสวยขนาดนั้น เอ่อ โปรไฟล์เลิศ เน้นสวยด้วยความดี สวยด้วยการกระทำ ซื่อสัตย์รักคนรัก รักภรรยา รักลูก รักสามี อะไรแบบเนี้ย ในเชิงแบบนั้นน่ะนะ ไม่นอกใจ ถ้าเป็นในลักษณะนั้นไม่ได้ อยู่คนเดียวก็ได้ อืม ไม่ต้องมีใครหรอก มีแล้วมันไม่ดีอ่ะ สู้ไม่มีจะดีกว่า ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ โอ้ย เขายอมสยบให้กับคุณเลยนะ เขายอมเป็นกระต่ายตื่นตูม <laughs> ก็คือว่ายอมให้คุณน่ะได้นั่งได้ คิดดูดิ ว่ากระต่ายตัวเนี้ยมันไม่ใช่กระต่ายที่มันเสื่องขนาดนั้นนะ มันมีความดุร้ายอยู่ในตัวตัวมันก็ใหญ่นะนั่นน่ะ เขา เขายอมให้กับคุณได้ เพราะเขาเข้าใจได้ว่าคุณน่ะ เป็นคนที่เขาดูไม่ผิดน่ะ ว่าคุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่เหมาะสมอ่ะ ที่เขาอยากที่จะไปต่อหรือได้เรียนรู้ คุณอาจจะแลมองว่าเขานิ่งเสมือนตายไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม แต่เขายังไม่ตาย เขาแค่ใช้ความคิดอยู่กับตัวเอง รอ รอวันเวลาที่ใช่ เดี๋ยวเขาจะขยับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย เนี่ย เห็นไหมเขาส่องคุณแบบน่ากลัวเนาะ <laughs> เหมือนกล้องวงจรที่น่ากลัวมากๆ แล้วถ้าไม่ดีอ่ะ ถ้าเขารู้สึกว่าความรักครั้งเนี้ยไม่ปลอดภัยอ่ะ เขาจะไม่อยู่ในจุดจุดเดิมเลยนะ จุดที่โดนราหูอมอ่ะ เขาทุกข์มาก เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเขารู้ว่ามันไม่ใช่ เพราะคุณเป็นเสมือนพระแม่คงคา พระแม่คงคาก็คือจิตใจดีเยือกเย็น แล้วก็คือความสุขอ่ะ ปราคือโชคลาภ คุณเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของเขาอ่ะ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะ ทั้งๆที่ก็ยังไม่ได้ไปหยิบยื่นอะไรให้กับเขา แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการ เพียงแต่ว่าพอช่วงจังหวะชีวิตที่คุณเข้ามา ทุกอย่างมันดีอ่ะ มันดีหมดเลยอ่ะ เออ แล้วเขาก็เลยมั่นใจว่า รีแอคชั่น ต่อไประหว่างคุณกับเขา ก็คือการที่เขาอะ จะต้องมีจิตใจที่มั่นคงก่อน ว่าเขาต้องการที่จะอยู่คนเดียวหรือเปล่า ต้องการที่จะพัฒนาตัวตนในเรื่องงานก่อนหรือเปล่า ชีวิตเขาดีพอที่จะมีคุณแล้วหรือเปล่า อ่ะ ถ้ายังไม่ดีพอก็ขอให้อยู่ในชีวิตแบบนี้กันไปก่อน แต่จะไม่ได้ทอดทิ้งคุณให้ต้องอยู่คนเดียวเหงาๆ จะต้องคอยเข้าหา เข้าหาโดยเอาเรื่องงานเข้ามา ในเรื่องราวของการดูแลเอาใจใส่เข้ามา ในเรื่องราวของความถูกต้อง เขาจะต้องทำตัวให้ดีด้วยเพราะเขากลัวมาก กลัวการทำโทษจากพญายมราช เขารู้ว่าบาปกรรมมีจริง ถ้าไปเล่นกับความรู้สึกเหมือนกับที่เขาเคยโดนอะ หักหลังนอกใจ เพราะฉะนั้น react ของเขาต่อไปก็คือ การที่เขาจะมุ่งหน้าหาคุณ ให้คุณน่ะได้มั่นใจว่าเขาสนใจคุณนะ เขาอยากไปต่อกับคุณนะ เขาไปวางแผนก่อน แล้วเขาจะเข้ามาอีกไม่นานเนี่ย ยากแค่ไหนเขาก็จะสู้ เพราะเขามาพร้อมกับอาวุธครบมือ นั่นก็คือความตั้งใจ ความเด็ดเดี่ยว แล้วก็จะต้องเอาชนะให้ได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่ว่าคุณจะมีตัวเลือกสักเท่าไหร่ เขาจะไม่ยอม เขาจะป้องกันคนไม่ดีไม่ให้เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยนะ เหมือนกับมีการแอบสืบแอบส่อง แล้วก็ดูว่าไอ้พวกไม่ดีเนี่ยจะเข้ามาจีบคุณเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะจัดการ นี่จะต้องเข้าไปเสนอตัวเองหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะให้บุคคลเหล่านั้นได้รู้ว่าคุณน่ะมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ นี่ เขาอาจจะมาจากพระแม่รัศมีส่งมาให้ หรือความรักครั้งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดูแลอยู่ แต่บางครั้งเขาก็แอบคิดซุกซนกับคุณนะ อยากอุ้มคุณน่ะ ก็คืออยากมีความสัมพันธ์ที่รวดเร็วอะ แต่เขาคิดว่าไม่ได้ มันผิด พอมันผิดปุ๊บ จากร่างที่เป็นคน เดี๋ยวเขาก็กลายเป็นเนี่ย หัวเป็นสัตว์ นั่นก็คือจิตใจไม่ดี ความดีจะเข้ามาไม่ได้ ไม่ เอาเป็นว่าให้เวลาทำงาน แต่มันจะต้องแผงสอนและ ก็คือการทำงานในความสัมพันธ์ จะลองให้เป็นแบบสัจธรรมของชีวิต เอ่อ คนที่ใช่จะเข้ามาในวันที่ใช่แล้วไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อดกินไม่ได้ เขาจะต้องแผงสอนยิงให้ถูกหัวใจคุณให้ได้ว่า นี่ฉันชอบเธอแล้วนะ ฉันตรีตราจองเธอแล้วนะ และฉันจะต้องได้ความรักนี้อย่างแน่นอน ให้คุณอ่ะมั่นใจได้ว่าเขาอ่ะรักคุณจริง เพราะว่าด้วยตัวคุณอ่ะก็ใช้กฎแรงดึงดูด คิดว่านะ ก็เลยดึงดูดคนที่ดีคนที่ใช่ให้เข้ามา คนไม่ใช่อ่ะก็เข้ามาไม่ได้ แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช่ของคุณอ่ะ คุณเป็นถึงนางกวักเลยนะ นางกวักก็คือใช้กฎแรงดึงดูดได้ดี หรือการรักตัวเองได้ดีอ่ะ เป็นโชคของแม่บ้านเนี่ย ไพ่ใบเนี้ย ก็คือคุณอยู่บ้านคุณ คุณก็สามารถทำมาหากินได้ หรือคุณน่ะเป็นคนที่เก่งในการทำงานทั้งนอกบ้านในบ้าน ตำน้ำพริก หยิบมะนาวได้ด้วยตัวเอง อะไรแบบเนี้ย อะไรเนี่ย เนี่ยก็คือมีความเป็นคู่มีความสมดุลกันแบบพระลักษณ์กับนางสีดา react ต่อไปของเขาก็คือการเดินหน้าในความสัมพันธ์เนี่ยกับคุณอย่างแน่นอน อย่างแท้ true นะคะ อ่า ลองเอาไพ่พี่พันตามา recheck check up ซิว่าออกมาในแนวเดียวกันหรือเปล่า react ต่อไปของเขาจากคำแนะนำจากไพ่ เขามีไอเดียแล้วว่าเขาจะเริ่มต้นกับคุณเห็นไหม ตอนนี้เขาเวลาทำงานเขาแอบคิดเรื่องคุณด้วยว่าเขาจะต้องแสดงออกซึ่งความรักให้กับคุณหรือการเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่าง ให้คุณได้ภาคภูมิใจว่า เออเขาเข้ามาเพื่อต้องการอยู่ในชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องเครียดให้เขาทำงานไป รับฟังบ้าง รับฟังบ้าง อย่า อย่าปิดใจขณะนั้น แล้วก็จะได้รับการดูแล take care การเป็นความรักกันต่อไปในอนาคตนะคะ อืม เดี๋ยวลองคิดอะไรไว้ในใจก็ได้สักสามข้อนะคะ แพนจะใช้ Angel Answer ในการตอบ อันนี้พี่ Oracle นะคะ พี่พันตาไม่ต้องเรียนก็สามารถซื้อไปเปิดเองได้ หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ ค่าส่งต่างหาก ห้าสิบ บาท สามารถสั่งได้รายละเอียดใต้ description ทั้งหมด รวมทั้งการทำบุญพระแม่ลักษมีวันนี้ปิดแค่เที่ยงวันนะคะ ส่งสลิปมา หนึ่งร้อย บาท ตั้งจิตอธิษฐาน เลือกเอาอะไรใดอะไรหนึ่งแล้วก็ส่งมาให้แพน นั่นแหละ แล้วพรุ่งนี้ไปทำให้ ตั้งคำถามในใจ สาม ข้อไม่ทันกด pause เอาไว้ ข้อแรกไม่ว่าคุณจะถามว่าอะไร ไพ่จะตอบว่าถ้าคุณเชื่อ if you believe นะคะ ข้อที่สอง ask for help from other หรือลองปรึกษาใครก็ได้ และข้อที่สามก็คือ romance มันมีความรักความสดชื่นความโรแมนติกอยู่ในนั้นแหละนะคะ อันนี้ก็เป็น Angel Answer หรือว่านางฟ้าเหลืองบอกอย่างเงี้ย อันนี้ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใช้รีเช็คได้ ไม่ว่าจะถามเรื่องอะไรก็ได้นะคะ จะได้คำตอบ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องราวของความรัก แล้วก็ไพ่พรหมญาณนะคะ ไพ่ศักดิ์สิทธิ์แห่งสยามเนี่ย จะมีเป็นกล่องนะคะ มีไพ่ด้วย มีหนังสือด้วย ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าซื้อกับแพนก็ตีไป ห้าร้อย แล้วก็แพนบวก ห้าสิบ บาท ห้าร้อยห้าสิบ ค่าส่ง หกสิบ บาท เออ ค่าส่ง ห้าสิบ บาทก็เป็น หกร้อย นะคะ แล้วก็จะมีการ์ดข้อความเขียนจากใจจากความรู้สึกมอบให้กับคุณ หรือคุณจะไปซื้อเองก็ได้ ในร้านหนังสือ ซี เอ็ด Book หรือว่า Asia Book ในอิน แต่เขาจะไม่มีการ์ดข้อความให้กับคุณนะ มันอยู่ที่ความต้องการของคุณแหละ ว่าคุณต้องการแบบไหนนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีเทียนหอมนะคะ เทียนอโรมาใช้ในการเปิดไพ่เนี่ย ซึ่งเวลาแพนเปิดไพ่ขออนุญาตนะคะ แพนก็จะมีพระ เออไม่ใช่ คุณพาเมล่านะคะ แล้วก็จะต้องทำการอธิษฐานจิตก่อนเปิดไพ่ ให้ไพ่ออกมา เอ่อ เพื่อเป็น guideline อย่างเงี้ยนะคะ อืม เราต้องใช้ในการเปิดไพ่ ก็สำหรับละ ตลับดีกว่า ตลับละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ไม่รวมค่าส่ง สามารถสั่งได้นะคะ ก็จะมีกลิ่นเนี้ยที่แพนใช้แล้วก็รู้สึกว่าท่านจะชอบอ่ะ ก็คือกระดิ่งลม กระดิ่งลม ลาบาเซียกา โคโค่ ประมาณนี้เลยนะคะ สั่งได้ ผ้าปูขนปุยก็มีนะคะ ก็มีหลายสี หลายสีก็คือ สามสีนั่นแหละ อันนี้ example นะคะ ก็คือสีขาว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใช้สำหรับปูวางไพ่ เวลาคุณเกี่ยไพ่หรืออะไรเงี้ย หน้าไพ่จะได้ไม่เสีย ไม่งั้นจะถลอกปอกเปิกหมดนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับการสมัครสมาชิกมีสองราคา ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ข้อแตกต่างก็คือ ห้าสิบ บาทเนี่ย จะได้ทำบุญกับแพนเนี่ยทุกเดือน แพนนำไปทำให้ เพราะว่าแพนจะไปเช็ครายชื่อจากตรงนั้นน่ะ ในระบบของแพน แพนจะรู้ว่ามีใครเป็นสมาชิกบ้างใช่ไหม แล้วก็จะได้รับวอลเปเปอร์ที่แพนไปแปะให้ในชุมชน แล้วก็ข้อสอง ระดับสองก็คือ หนึ่งร้อย บาท <coughs> ก็จะคือการทำบุญจากรายย่อยแบบ ห้าสิบ บาทแบบนั้นน่ะ ในทุกๆเดือน และที่สำคัญก็คือ การทำบุญถวายดอกบัวพระแม่ลักษมี แพนก็ไปทำให้ทุกเดือนโดยปกติเลย คุณไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ แพนก็ไปเอารายชื่อจากในระดับนั้นน่ะ priority อ่ะ หนึ่งร้อย บาทไปทำให้ แพนมีรายชื่ออยู่ คุณไม่ต้องทำอะไร แค่ก่อนวันที่แพนจะไปทำหรือวันที่แพนไปทำอ่ะ วันพระ พระกลางเดือนและพระสิ้นเดือนอ่ะ เนี่ยมันจะมีครั้งใดครั้งหนึ่งอ่ะที่แพนจะทำให้พวกคุณอ่ะ รู้สึกของคุณอ่ะจะเป็นวันพระนะคะ พระสิ้นเดือนอ่ะ แพนไปทำให้คุณอธิษฐานจิตไปเลย ว่าคุณต้องการอะไรแบบไหนนะคะ ก่อนเที่ยงอ่ะ แพนไปทำให้อยู่แล้ว นี่คือข้อดีของสมาชิก ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณา ไม่กดข้าม หรือกดข้ามก็แล้วแต่คุณอ่ะ ก็ได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญอยู่แล้ว แล้วก็แบ่งไปทำบุญให้กับผู้ยากไร้นะคะ อืม ก็ได้แต่บุญทั้งนั้นแหละ คุณแชร์ไปต่อไปเรื่อยๆ หรือเซฟบันทึกเก็บไว้ดูอ่ะ คุณก็ได้ขยายบุญเพิ่มเติมแล้วนะ มันมีแต่ในเรื่องราวที่ดีๆ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย